เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด
เดี๋ยวนี้ใครๆก็ชอบกินกันนะ ปลาแซลมอน หรือปลาสีส้มอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมนูปลาแซลมอนดองน้ำปลา หากินอร่อยจริงๆอะยากทำกันไปอย่างนั้นแหละ แต่วันนี้คุณไม่ต้องไปซื้อไข่แล้วนะ เรามีตำรับอร่อยมาฝาก รีบทำตามเลย อร่อย และยิ่งเจอกับน้ำจิ้มตำรับนี้นะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ แซ่บ
แซลมอนดองน้ำปลาสูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เริ่มจากใส่น้ำต้มสุกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเชื่อมสีทอง ตามด้วยน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้เป็นน้ำดองค่ะ นำเนื้อแซลมอนล้างให้สะอาด ซับจนแห้ง หั่นเรียงใส่ภาชนะ ราดด้วยน้ำดองที่เตรียมไว้ นำกระเทียมจีนซอยบาง ผ่านน้ำร้อนผึ่งให้แห้ง และพริกขี้หนูแดงผ่านน้ำร้อนผึ่งให้แห้งหั่นเฉียง โรยลงด้านบน เสร็จแล้วนำเข้าแช่เย็น พักทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ระหว่างนี้มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อค่ะ ใส่กระเทียมจีนปอกเปลือกลงในโถปั่น ตามด้วยผักชีซอยทั้งต้นพร้อมราก ใบมะกรูดซอย ใบสะระแหน่ พริกขี้หนูเขียว พริกขี้หนูสวน ข่าอ่อน น้ำมะนาว น้ำเชื่อมสีทอง น้ำต้มสุก และน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิม ปั่นผสมให้เข้ากัน ตักใส่ภาชนะ เสิร์ฟคู่กับแซลมอนดองน้ำปลา รับประทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเข้ากันดีเลยเลยค่ะ
ตำรับปลาแซลมอนดองแบบนี้ถ้าไม่ได้น้ำปลาดีๆมีคุณภาพนะจบเททิ้งค่ะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จะทำอาหารดองและให้กลิ่นน้ำปลาหอมอร่อยต้องอย่าลืมน้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนี่เท่านั้นครับ